เจ้าหน้าที่และชาวเมียนมาในเมืองมันดาเลช่วยกันลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตเข้าเตาเผาศพ ขณะที่บางจุดมีการสร้างเตาเผาศพกลางแจ้งขึ้น เพื่อเร่งเผาร่างของผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตจากภัยพิบัติครั้งนี้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย สองพันห้าสิบหก คนแล้วค่ะ บาดเจ็บอีกมากกว่า สามพันเก้าร้อย คน และยังมีผู้สูญหายอีกประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ คน คาดว่ายอดผู้เสียชีวิตน่าจะเพิ่มสูงขึ้นอีก โดยวันนี้รัฐบาลทหารเมียนมาประกาศให้ประชาชนทั่วประเทศร่วมกันยืนสงบนิ่งไว้อาลัยเป็นเวลา หนึ่ง นาที ในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีสองวินาทีตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่เกิดแผ่นดินไหวเมื่อวันศุกร์เพื่อไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตทั้งหมด พร้อมทั้งประกาศไว้อาลัยทั่วประเทศเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้ ขณะที่รัฐบาลญี่ปุ่นเปิดเผยรายงานการประเมินความเสียหายที่เพิ่งจะปรับแก้ตัวเลขใหม่ หลังออกตัวเลขประมาณการครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบสี่ โดยระบุว่าหากเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในร่องลึกนังไกทางตอนใต้ของประเทศ และเกิดสึนามิตามมา อาจทำให้มีผู้เสียชีวิตสูงถึงประมาณ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน คน และสร้างความเสียหายคิดเป็นมูลค่าสูงถึง สอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ หกสิบแปด ล้านล้านบาท จำนวนผู้เสียชีวิตที่คาดการณ์ล่าสุดนี้ต่ำกว่าที่เคยประเมินไว้ในปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ซึ่งตอนนั้นระบุว่าอาจจะมีผู้เสียชีวิตสูงถึง สามแสนสองหมื่นสามพัน คน หากเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้นในบริเวณดังกล่าว ขณะที่เมื่อช่วงต้นปีนี้ทางการญี่ปุ่นเพิ่งจะประเมินว่าโอกาสการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในช่วง สามสิบ ปีข้างหน้า เพิ่มขึ้นเป็นประมาณร้อยละ เจ็ดสิบห้า ถึงร้อยละ แปดสิบสอง แม้ว่าปกติแล้วจะเป็นเรื่องยากมากที่จะคาดการณ์การเกิดแผ่นดินไหวอย่างแม่นยำค่ะ